สวัสดีค่ะ สวัสดีสายเหลืองนะคะ สวัสดีวันหยุดค่ะ เช้านี้ก็ยังคนเอาปลามาฝากลาวๆนะคะ ปลาเนี่ยจะเป็นปลาเรือเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปลาเล้าหรือว่าปลากุเลานะคะ ปลาขี้ตังค่ะ อันนี้คือเลนปลาขี้ตังนะคะ แล้วก็อันนี้ปลาเทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำปลากันก่อนนะคะ ปลานี่นะคะ ปลากุเลาเนี่ยเป็นปลาที่เนื้อเนียนละเอียดมาก ถ้าว่าตัวใหญ่ๆเท่าๆนี่ส่วนมากราคาค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้ปลากะทิคือตัวเขาไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันนะปลานะ มันหรอยมากเลยค่ะ ไข่เต็มพุงเลย อันนี้ปลาขี้ตังนะคะ ปลาขี้ตังจริงเขาก็มีหลายสีนะ ตัวเอียดก็จริงค่ะ แต่ว่าเนื้อเขาจะหวานนะคะ เนื้อนุ่มนะ ปลาขี้ตังเขาจะมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ค่ะ แต่ว่าภาคอื่นไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะมีไหมนะ ปลาขี้ตังอะค่ะ แต่ถ้าว่าฝั่งบ้านเราเนี่ย ปลาขี้ตังบ้านควนนะคะ แล้วก็ที่เขาเอามาขายตัวเท่าๆนี่ส่วนมากจะไม่ใช่ปลาขี้ตังฝั่งบ้านเรานะ จะเป็นขี้ตังมาเลนะคะ แต่ส่วนตัวนี้ชอบขี้ตังบ้านเรามากกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะมาสดๆเป็นๆเลยค่ะ ไอ้นี่ที่เอาออกมานี่จริงๆ บางคนเวลาเขาทำเนี่ยค่ะ เขาจะไม่เอาออกนะ เพราะว่าในพุงของปลาเนี่ยเขาจะมีมันนะคะ ปลานี้นี่ดาด้าเคยมีคลิปนะ ต้มน้ำส้มโหนดค่ะ หรอยได้แรงออกอย่างแรง ซดทีนึงคือเป็นหวัดนี่หายเลยค่ะ แต่ส่วนมากที่เขานิยมแกงกะแกงส้มใส่ลูกเขาคั้นนะคะ ขึ้นเครื่องค่ะ เครื่องแกงที่บ้านก็ไม่ได้มากนะ ขมิ้น ดีปลี หัวหอม หัวเทียมค่ะ ใส่ดีปลีสดนะคะ ชอบดีปลีสดเพราะว่าเขาจะหอมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านกันนะคะ เคยก็ใส่เท่าปริมาณเครื่องแกงที่เราตำเสร็จแล้วนะ เครื่องแกงใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำแกงเดือดจัดก็เอาปลาลงเลยนะคะ น้ำแกงต้องให้เดือดก่อนนะ แต่ว่าเครื่องแกงเนี่ยเราไม่ต้องรอให้น้ำแกงเดือด เราเอาเครื่องแกงใส่ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเวลาปรุงรสนะคะ ก็ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ บ้านนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แกงนี่จะเปรี้ยว แล้วก็เปรี้ยวเค็มอะค่ะ สองรส ไม่ใช่เค็ม ก็คือประมาณกลมกล่อมนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ พอปลานี้ก็เนื้อนิ่มนะคะ ใส่ส้มแขกแล้วก็ส้มนาวกันนะคะ วันนี้นะ ปิดไฟก่อน แล้วก็ใส่น้ำบักนาวทีหลังนะคะ อร่อย ว่าหอมอย่างแรงเลยค่ะ เครื่องแกงข้าวหมกนี่พังจามอย่างแรงแล้ว ทอดปลาแห้งสักนิดค่ะ หรือว่าไข่เจียวก็ได้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าสองชามพูนพูนลาวเบอร์นี้ค่ะ มา มา มาค่ะพี่น้อง กินข้าวด้วยกันค่ะ